มาครับพี่น้องมากินผัดมาม่านำกันครับ ผัดมาม่า นี่พี่น้อง สุดยอดเลย ครับ บ่ได้ผัดให้เบิ่งครับผม บ่มีผู้ถือกล้องให้ นะครับ ไงอยู่ไหนเราครับผมนี่ ข้าวเที่ยงครับ ผัดมาม่า ผัดแบบผัดซีอิ๊วครับ ปรุงรสเผ็ดๆ แบบนี้พี่น้อง มาม่าสองซองครับ ไข่สองหน่วย เดี๋ยวเที่ยง <laughs> รายการพี่น้อง ไม่ได้กินโดนนะครับ ผัดมาม่าก็ได้ มื้อนี้ออกมานา พอดีเห็นมาม่าสองห่ออยู่ในตู้ครับ สงสัยเฒ่าพ่อลาวซื้อมาไว้ ได้จัดซะครับ ผัดมาม่า ข้าวไรพี่น้อง แซ่บครับ บ่ได้กินโดนหรอก เปิดน้ำใส่โอ่งไว้ คันได้ยินเสียงน้ำครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มาม่าสองห่อก็สิประมาณนี้นะครับ ไปวิดน้ำครับพี่น้อง <laughs> น้ำสิล้น อากาศร้อนหลายครับพี่น้อง ชั่วโมงนี้ สองสามมื้อนี่ฮ้อนขนาดพี่น้อง ฝนก็บ่ตกนะครับ ข้าวในนาก็สิแห้งตายไปแล้วครับ ใกล้สิได้เอิ้นรถเกี่ยวแล้ว เหลืองแล้ว หม่องตกก็ตกดีแท้ หม่องบ่ตกนี่ก็บ่ตกเลยนะครับ เบิดพี่น้อง มาม่าสองห่อคาวเดียว ไข่สองหน่วย นั่งอยู่นาคือเก่าแล้วครับ เมื่อนี้บ่ได้ไปทางไหน โควิดก็บ่ทันได้บรรเทาดีปานใดพี่น้อง เพิ่นใกล้สิปลดล็อกกันละนะครับ บ่ได้ใส่หยังหลายครับผม ผักในตู้เย็นก็บ่มีนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นา ไปซื้อมาไว้นะครับ เห็นมาม่าสองห่อ ไข่สองหน่วย ก็เลยจัดซะ <laughs> ผัดกะบ่ใส่หยังหลายครับ ใส่ไข่ ใส่ซอสซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนะครับ เท่านั้นแหละครับ ผงก็บ่ต้องใส่ เพราะว่าผัดแบบผัดซีอิ๊วนะครับ ก็มีผักที่แซ่บขึ้นกว่านี้หลายอยู่ครับ บ่ได้เตรียมมา มาแบบว่าหิวข้าวนะ มาฮอดแล้วมานั่ง นั่งเล่นนั่งไปนั่งมาแล้วจะเที่ยงครับ เห็นมาม่าก็เลยหิวข้าวก็เลยจัดการผัดซะ <laughs> เหมือนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยคือบ่ต้มห่อหนึ่งเหรอ ต้มมาม่าก็กินดูครับ เพราะว่าคำสุดท้ายแล้วพี่น้อง เห็นบ่เนาะนี่เนาะ เห็นอยู่เด้เนาะ <laughs> คำสุดท้ายครับ สุดยอด บักพริกกับขั่วไว้ครับ บักพริกผงกับบ่มี ขั่วบักพริก ตำบักพริกผง เดี๋ยวจั่งได้มาผัดนะครับ น่าอยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ ของกับบ่ครบปานใด อ่ะ กินแล้วล่ะผม <coughs> จากนั้นก็ขอขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ จากนั้นก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ลูกอีสานมักม่วนนำเด้อนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแน่ครับผม คอยเฮ็ดคอยทำไปนี่แหละ บ่มีแนวเฮ็ดกะเฮ็ดคลิปลงยูทูบไปนี่แหละเนาะพี่น้อง พอได้ให้แบ่งปันนะครับ สาระ <laughs> ความรู้นะครับ มีแน่บ่มีแน่ก็ซ่างมันพี่น้องเนาะ เอาความบันเทิงเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณให้เกียรติติดตามรับชม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ มื้อนี้ลูกอีสานมักม่วนลาไปก่อน สวัสดีครับ